ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
ตำแหน่งผู้ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ท่านปลัดปกครองและครูปกครองซึ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดนะคะหากมีปัญหาเรื่องการปฏิบัติราชการอะไรยังไงก็อย่าได้เกรงใจนะคะมีอะไรมาสอบถามในการปฏิบัติหน้าที่นะคะมากนะคะ ต่อไปนะคะเราก็สู่เอกลักษณ์แล้วก็ ใครใครจะรู้ว่าประเทศเราจะมีแผ่นดินไหวแล้วก็ได้รับการกระทบกระเทือนนะคะพี่น้องประชาชนเพื่อลดความกังวลแล้วก็ จะได้ทราบแนวทางการปฏิบัตินะคะว่าหากเกิดแผ่นดินไหวเราต้องไปตรวจสอบความเสียหายไม่ว่าจะมีไฟป้ายมีอาคารสถานที่บ้านเรือนหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของการเตรียมความพร้อมหากเกิดมีปัญหาขึ้นในพื้นที่เพราะเราแข็งแรงดีเนาะไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามข่าวสารนะคะนะคะก็ลักษณะของทางของกรมการปกครองนะคะทางนี้ทางกรมเน้นย้ำด้วยนะคะว่า จะได้ดูนะคะเด็กนี้ผู้หญิงนะคะหน้าตามันน่ารักรูปแบบสวยงามที่กรมการปกครองเน้นย้ำมานะคะ เรื่องที่สองนะคะการเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราเห็นว่าช่วงนี้กรมปกครองส่วนท้องถิ่นไปส่วนหนึ่งแล้วให้ช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยแต่เมื่อเกิดภัยสมมติเกิดภัยแล้วก็ให้การช่วยเหลือได้นะถ้ามีอะไรในพื้นที่รีบรายงานมาพายุพัดต้นต้นไม้ล้มทับบ้านหรือเหตุไฟไหม้หรืออะไรที่เป็นเหตุก็รีบรายงานเข้ามานะคะ มีมีใครที่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์เป็นชื่อเป็นเอกลักษณ์นะคะแต่ถ้าเป็นชื่อของตัวเองหรือเป็นลง ดินไหวภัยแล้งน้ำท่วมหรือเหตุไรผู้พันสุทธิพงศ์เป็นหัวหน้านำทีมเข้ามาในพื้นที่เรานะวาระที่สองเรื่องรับรองรายงานการประชุมนะคะ ท่านใดที่จะแก้ไข
ที่ไปประเมินมานะครับ บ้านดวงหีมานะครับกำนันก็ต้องฟังปลัดฟังนายอำเภอ นะครับถ้าไม่ฟังนะครับก็ไม่สามารถจัดการปกครองท้องที่ได้ ลูกบ้านไม่ฟัง ปกติเราจะได้กันสองร้อยที่นะครับ รอบล่าสุดซึ่งร้อยสี่สิบกว่าเนี่ยได้จากอบตเนี่ยเห็นไหมสิบห้าใช่ไหมหรือว่าสิบสอง ก็เดี๋ยวก็คงจะได้ใช้เป็นเกณฑ์
เรียนท่านนายอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับก็ นะครับขอเชิญ